สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการโหนกระแสนะครับกระแสวันนี้แน่นอนยังอยู่ที่เรื่องราวของโควิด สิบเก้า นะครับมีประเด็นต่อเนื่องเยอะแยะมากมายนะครับรวมไปถึงเรื่องราวของแรงงานต่างด้าวนะฮะที่ หลบหนีเข้ามาในประเทศไทยแล้วก็ยังมีแรงงานต่างด้าวนะครับที่เข้ามาอย่างถูกกฎหมายทีนี้แน่นอนครับประเด็นที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะในหอพักแห่งนั้นเนี่ยนะครับเห็นบอกว่าตอนนี้เนี่ยถูกคนแรงงานต่างด้าวเนี่ยถูกกักตัวอยู่ที่นั่นที่สำคัญที่สุดวันนี้พอเขาไม่ได้ออกมาทำงานเขาไม่มีเงินเขาอยู่ตรงนั้นทำยังไงเขาก็เลยมีการที่เหมือนแบบพยายามจะหาทางออกมาบางคนบางกลุ่มอาจจะหนีออกไปด้วยซ้ำ วันนี้จะทำยังไงนะฮะเรื่องราวเหล่านี้รวมถึงเรื่องของการล็อกดาวน์ในบางจุดอาจจะมีการล็อกดาวน์เพิ่มจุดขึ้นหรือเปล่าวันนี้ครับพูดคุยนะฮะเรื่องราวเหล่านี้ผ่านทางท่านอนุชาบูรพชัยศรีนะครับท่านเป็นโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับยังมีท่านหนึ่งครับรองปลัดกระทรวงแรงงานครับท่านไพโรจน์ โชติกเสถียรครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก่อนอื่นขอบคุณมากทั้งสองท่านนะครับที่มาร่วมรายการกับเรานะฮะเดี๋ยวก่อนคุยกับทางท่านโฆษกนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตคุยถึงเรื่องราวของ
สวัสดีครับ
แรงงานต่างด้าวก่อน นะครับตอนนี้ในมุมของทางฝั่งของกระทรวงแรงงานมีมาตรการอะไรยังไงบ้างครับ
มาตรการ
มาตรการในการดูแลเรื่องของแรงงานต่างด้าว
ก็ตั้งแต่มีเหตุการณ์เมื่อวันที่สิบเก้านะครับที่มีรายงาน
ครับ
สัญชาติเมียนมาห้าร้อยสิบหก คนนะครับติดเชื้อโควิด
ครับ
นะฮะ
ครับ
กระทรวงแรงงานก็ไม่ได้นิ่งนอนใจประชุมวันนั้นเลยนะครับก็ออกประกาศ
อืม
ให้ขอความร่วมมือนายจ้างสถานประกอบการนะครับ ห้ามเคลื่อนย้ายแรงงานต่างด้าวออกนอกเขต
อืม
จังหวัดเลยนะครับเพื่อป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นนะครับ
ครับ ครับ
ออกประกาศวันนั้นเลยนะครับ
อืม
หลังจากนั้น อีกวันก็ออกประกาศ มาตรการ จัดตั้งศูนย์บริหารสถานการณ์โควิดกระทรวงแรงงาน
ครับ
ทันทีเลยวันจันทร์ก็ออก จัดตั้งศูนย์บริหารสถานการณ์โควิดเลย
ครับผมขออนุญาตถามแบบนี้ฮะจริงๆแล้วเนี่ยแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาเนี่ยนะที่เข้ามาอย่างถูกกฎหมายเนี่ยต้องผ่านทางกระทรวงแรงงานด้วยเหมือนกันถูกไหมฮะ
ถ้าถูกกฎหมาย เพื่อมาทำงานต้องบอกก่อนถ้าเข้ามาถูกกฎหมายมาท่องเที่ยวหรือมา
อ่า เอาเข้ามาทำงาน
ต้องทำงานอย่างเดียวเกี่ยวข้องกับกระทรวงแรงงานแต่ถ้ามาท่องเที่ยวไม่ใช่กระทรวงแรงงาน
อ่า เอาเอาเอาเข้ามาทำงานเนี่ยแหละฮะเอาเข้ามาทำงานเนี่ยเกี่ยวกับกระทรวงแรงงานถูกไหมฮะ
ถูกต้องฮะ
ทีนี้ในมุมกลับกันคนที่เขาเข้ามาแบบไม่ถูกกฎหมายเป็นแรงงานต่างด้าวแต่มาอยู่กับทางผู้ประกอบการตรงนี้กระทรวงแรงงานเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปดูแลไหมฮะ
ถ้าผิดกฎหมายแล้วมาทำงานเกี่ยวข้องฮะเพราะว่าถือว่าทำงานโดยไม่ได้รับอนุญาต
อืม
ในสถานประกอบการนะฮะแต่ไม่แต่ไม่เกี่ยวกับ บริเวณชายแดนที่เข้ามาเราเกี่ยวข้องในส่วนข้างในคือถ้าเข้ามาแล้ว ทำงานโดยไม่ได้ไม่ได้รับอนุญาต
อืม
กระทรวงแรงงานก็ต้องดำเนินการตาม พระราชกำหนดบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าวพศสองห้าหกศูนย์นะครับซึ่งมีความผิด
ครับ
นายจ้าง รับคนต่างด้าวทำงานโดยไม่มีใบไม่มีใบอนุญาตทำงานหรือว่า work permit
ครับ
นะครับต่างด้าวก็ทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตทำงาน
ทีนี้ถ้าเกิดว่าทางท่านรองจะบอกก็คือถามว่าผิดไหมผิดคือผิดทั้งสองจุดเลยถูกไหมฮะแต่ในมุมกลับกันเนี่ยคือผู้ประกอบการเองเนี่ยกระทรวงแรงงานเข้าไปควบคุมดูแลยังไงครับคือมีการไปตรวจตรายังไงไหมครับว่ามีการรับพวกแรงงานต่างด้าวที่ผิดกฎหมายเข้ามาหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
ฮะ โดยภารกิจของกระทรวงแรงงานหน้าที่ในการตรวจสอบ การทำงานของคนต่างด้าวในสถานประกอบการเป็นหน้าที่ของเราอยู่แล้วเราก็ตรวจสอบอยู่ตลอด
อืม
นะฮะในรอบปีที่ผ่านมาเราก็มีการ ตรวจรายงานตรวจนายจ้างกับแรงงานต่างด้าวตรวจนายจ้าง สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบสอง แห่งนะฮะ
ฮะ อ่า
ตรวจต่างด้าว สี่แสนสี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า รายนะครับ
ครับ
และดำเนินคดีนายจ้างไป หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเก้า
อืม
แห่งทับรายแล้วก็ดำเนินคดีต่างด้าวที่ทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตทำงานทำงานผิดนายจ้างผิดเงื่อนไขในการจ้างงานดำเนินคดีไปแล้ว เกือบ สองพัน หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า รายนี่เป็นภารกิจที่เราต้องเข้าไปดำเนินคดีกับบุคคลที่เข้ามาทำงาน
ครับ
โดยไม่มีใบอนุญาตทำงานหรือว่า work permit ที่เราเรียก
ครับ
นะฮะ
แต่วันนี้เนี่ยเท่าที่ทราบมาท่านนายกท่านออกมาบอกแล้วบอกตอนนี้รู้แล้วว่ามีเรื่องราวของข้าราชการเองเนี่ยนะหรือว่าทางเจ้าหน้าที่เองเนี่ยที่ไปสนับสนุนแล้วก็ลักษณะเกลือเป็นหนอนอ่ะไปรับงงรับเงินมาแล้วก็เอาเข้ามานี่มีนโยบายยังไงให้วันนี้มีการเรียกพบทางท่านมนตรีด้วย อ่ายังไงฮะ
ตามที่ท่านบอกเมื่อกี้ฮะที่เรียกรับเงิน
ครับ
กรณีที่ เข้ามา แล้วไม่มีการทำงานหรือว่าเข้ามาแล้วมาทำงานปกติต่างด้าวที่เข้ามาบริเวณชายแดนแล้วเข้ามาเนี่ย ตรงนี้ ไม่ใช่ภารกิจของกระทรวงแรงงานที่ไปตรวจสอบสกัดกั้นเราเกี่ยวข้องในการ ออกใบอนุญาตทำงานตรวจสอบว่าลูกจ้างต่างด้าวใน สถานประกอบการ
ครับ
มี ใบอนุญาตทำงานหรือเปล่านะครับ
ฮะ
ถึงไม่จึงไม่เกี่ยวประเด็นที่ต้องไป เรียกเก็บอันนี้มันไม่ใช่ประเด็นนะฮะ
อ่าแล้วแล้วแล้วอย่างเข้ามาแล้วผู้ประกอบการเนี่ยทางกระทรวงแรงงานไปดูไหมฮะตอนนี้ดูไหมฮะอ้าวอย่างล่าสุดเนี่ยมันมีประเด็นเกิดขึ้นนะครับก็คือโรงงานแห่งหนึ่งที่สมุทรสาครเนี่ยนะฮะเอาตัว
ดู ดูฮะ
คนงานเนี่ยยี่สิบกว่าคนนะฮะแรงงานต่างด้าวเนี่ยนะฮะคือทั้งถูกทั้งผิดกฎหมายบางคนเนี่ยลงไปแล้วด้วย ลงจากรถไปแล้วนะฮะเอารถเนี่ยใส่แล้วขับออกไป หลังจากนั้นเนี่ย จะเอาไปทิ้งนู่นน่ะระยองบอกเอาไปอยู่ในป่าในเขาแล้วกันก่อนสุดท้ายแล้วก็บอกไม่เป็นไรบอกตอนนี้เนี่ยผมกลัวผมอยากไปเข้าป่าเข้าเขาผมขอไปหาญาติรถก็พามาที่สมุทรสมุทรปราการ
ประการฮะ
หลังจากนั้นเอาเขาไปทิ้งเอาไว้ เนี่ยฮะสิบสี่คนตรงนี้ครับ ผู้ประกอบการโดนอะไรไหมฮะ
ผู้การโดนตามประกาศของ จังหวัดที่ห้ามออกนอกเขต พื้นที่จังหวัดที่มีความผิดตามนี่เลยฮะตาม มาตรา ห้าสิบเอ็ด แห่งพระราชบัญญัติโรคติดต่อสองห้าห้าแปดและพระราชกำหนดบริหารบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพศสองห้าห้าแปด
ครับ
เพราะมีการห้ามห้ามเคลื่อนย้ายแรงงานออกนอกเขตจังหวัด
ครับ
นี่เอาออกนอกเขตจังหวัดสมุทรสาครมาไประยองนี่ผิดอยู่แล้วฮะ
แสดงว่าขอโทษนะฮะแสดงว่าคือจากข่าวที่ออกมาตอนนี้เราเห็นอยู่เนี่ยนะครับแน่นอนครับว่ามีคนเนี่ยนะฮะทั้งหมดเนี่ยนะครับสิบสี่คนนะที่ถูกทิ้งไว้หกคนมีพาสปอร์ตแปดคนเนี่ยไม่มีนะฮะคือเข้ามาอย่างผิดกฎหมายแล้วอยู่ในโรงงานแห่งนี้ แล้วอย่างเมื่อกี้ท่านบอกว่าท่านรองบอกว่ามีการไปตรวจสอบอย่างเงี้ย มีแอบซ่อนอยู่อย่างเงี้ยฮะ
ฮะ
ถือว่าเราดูไม่หมดหรือเปล่าครับท่าน
ปกติ ต้องชี้แจงนี้ว่า โรงงานในสถานประกอบการในสมุทรสาครเนี่ยมีเป็น เกือบหมื่นฮะมีเยอะทีนี้
ครับ
พอเกิดเหตุการณ์เมื่อวันที่สิบเก้านะฮะ
อืม
เราก็ มีคำสั่ง
อืม
ให้ จังหวัดเนี่ยบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องใน
ครับ
ในการเข้าไปตรวจสถานประกอบการแต่ว่า เคสที่เกิดขึ้นเมื่อคืนเนี่ยนะครับผมว่าเกิดจากสถานการณ์ว่าลูกจ้างนายจ้างกลัวกลัวจากเหตุการณ์ที่มี การติดโควิดเนี่ยไม่อยากไม่อยากรับแรงงานกลุ่ม ที่อยู่ในโรงงานพยายามผลักออกไปนะครับ
อืม
ทีนี้พอไปเจอ ข้างนอกเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับกฎหมายของกระทรวงแรงงานแล้ว นะฮะ
อืม
นี่เราเราเข้าไปจับกลุ่ม นายจ้างที่นำแรงงานไปทิ้งไว้ที่จังหวัดระยองหรือที่ สมุทรปราการไม่ได้แล้วเพราะมันไม่เกี่ยวข้องการทำงานอันนี้ต้องเกี่ยวข้องกับ หน่วยงานความมั่นคงที่เข้าไปตรวจสอบว่าเป็นแรงงานต่างด้าว ลักลอบเข้ามาทำงาน
ขอโทษขอโทษ
โดยผิดกฎหมาย
ฮะ ยังยังไงท่าน
อย่างนี้ดีกว่านะฮะก็คือว่า ในส่วนของกระทรวงแรงงานเนี่ยเข้าใจอยู่ว่าเขาจะต้องดำเนินการตามมาตรการที่เขามีอยู่ไม่งั้นเขาจะโดนประเด็นปัญหาเรื่องของข้าราชการทำผิดระเบียบอะไรก็แล้ว
ครับ
ใช่
แต่แต่ผมคิดว่าถ้าเราย้อนกลับไปเนี่ยถึงประเด็นตอนช่วงที่มี
อืมอืม
ที่เข้ามา ไปทำงานจาก พม่าหรือเมียนมาจากทางด้านเหนือเชียงรายใช่ไหมฮะที่ผ่านมาตรงนั้นเนี่ยช่วงนั้นก็จะมีคนคล้ายๆแบบนี้ที่ลักลอบเข้ามาเพราะว่าเขาออกไปแบบผิดระเบียบนี่คนไทย
ครับครับครับ อืม
ใช่ไหมฮะคราวนี้พอกลับเข้ามาเนี่ยเขาก็กลัวว่าเดี๋ยวจะผิดเพราะออกไปแบบไม่ถูกต้อง
ครับ
แล้วพอกลับมาแล้วพอเป็นโควิดปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นปัญหากับคนในประเทศอยู่แล้วนะนี่ก็คงจะคล้ายๆกันณวันนี้เนี่ยผมคิดว่าเราคงจะพูดในลักษณะว่าขอให้หนึ่งก็คือนายจ้าง อย่าไปกังวลมาก
อืม
ในเรื่องของการที่ว่าจะต้องมีความผิดในการที่ใช้บริการของแรงงานต่างด้าวในปัจจุบันเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ความผิดที่ร้ายแรงมากขนาดนั้น
อืม ครับ อืม
นะครับแต่ความผิดในการที่ปกปิดหรือความผิดในการที่เอาแรงงานไปทิ้งไว้อย่างนี้เนี่ย
อืม
มันอาจจะมากกว่าเพราะมันเป็นความรับผิดชอบของสังคมที่ณตอนนี้มันกระจายเรื่องของโควิด
ครับ
มันไม่ใช่เรื่องของที่เรียกว่าเราจะมาพูดว่าณตอนนี้ถ้านายจ้างทำแบบนี้เดี๋ยวจะโดน
อืม
ข้อผิดระเบียบอะไรไงเพราะว่ามันจะกระจายไปคราวนี้เศรษฐกิจจะเกิดอะไรขึ้น
อ่า
ในเรื่องของชุมชนในเรื่องของจังหวัดนั้นๆเนี่ยผลกระทบมันมากกว่านะครับซึ่งตอนนี้เราเห็นแล้วล่ะว่าผลกระทบที่แพกุ้งเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะที่สมุทรสาครแล้วมันกระจายไปทั่วประเทศเพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่อยากที่จะให้ความเข้าใจก็คือว่าถ้านายจ้างมีลูกจ้างที่เป็นต่างด้าวแล้วเข้ามาแบบผิดกฎหมาย
ครับ ครับ อืม
ณวันนี้ดูแลเขาเถอะนะครับอย่าเพิ่งกังวลว่าจะเอาเขาไปปล่อย
อืม
เราดูแลกันเองก่อนนะครับเราดูแลคนไทยด้วยกันมาด้วยความดีมาตลอดแล้ว
ครับ
นะครับณวันนี้ดูแลเขานะครับเขาเป็นต่างชาติก็จริงแต่เขาติดเชื้อโควิดซึ่งเขาไม่ได้มีอาการ
อืม
นะครับเราดูแลเขาแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันใครดำเนินการผิดกฎหมายเรื่องอะไรต่างๆเดี๋ยวมาดูแต่ว่าหลักฐานต่างๆเหล่านั้นเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันอีกทีตอนนี้เราเอาเรื่องของสุขภาพเป็นอันดับหนึ่งก่อนดีกว่า
ครับผม
นะครับอันนี้ผมคิดว่าสำคัญที่สุด
นะฮะทีนี้เนี่ยในมุมกลับกันตอนนี้อย่างอย่างที่เมื่อกี้ผมถามทางท่านท่านรองไปนะครับว่า ในส่วนของตัวคนที่ป่วยอยู่ตอนนี้นะฮะที่เป็นแรงงานต่างด้าวและถูกกักตัวอยู่ในหอพัก หลายพันคนตอนนี้เนี่ยนะครับเราจะมีนโยบายนโยบายยังไงต่อไปครับกับคนเหล่านี้
ครับ
คือเราจะผลักเขาออกไปจากประเทศหรือจะรักษาหรือจะยังไงฮะคือเห็นบอกว่าบางส่วนเนี่ยเราต้องรักษาให้เขาด้วยหรือเปล่าหรือยังไงฮะ
ใช่ฮะใช่ใช่ฮะ
ใช่ครับ คือคือส่วนหนึ่งตอนนี้เนี่ยก็คือเอ่อที่เราเรียกว่าจุดไข่แดงเนี่ยนะฮะก็คือตลาดแพกุ้งแล้วก็จะมีหอพักอยู่บริเวณซึ่งเป็นแรงงานต่างด้าวเมียนมาเยอะพอสมควรที่ตรวจอยู่นะครับแล้วปรากฏว่าวิธีการตอนนี้ก็คือพยายามที่จะกักบริเวณตรงนั้นเนี่ยนะครับไม่ให้เขาเข้าออกมา
ครับ ครับ
แล้วในขณะเดียวกันก็ไม่ให้ใครเข้าเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นการดูแลก็จะดูแลในส่วนของตรงนั้นซึ่งทหารเองเขาก็จะมีโรงพยาบาลสนาม
อืม
เข้าไปเพื่อที่จะดูแลตรงนั้นไม่ใช่ว่าเราจะพยายามที่จะให้เขากลับประเทศนะครับเพราะถ้าผลักเขากลับประเทศอีกเดี๋ยวก็จะเป็นประเด็นปัญหาว่าเขาป่วยแล้วยังไงจะต้องให้เขากลับไปไปติดเชื้อเพิ่มเติมตรงนั้นเพราะฉะนั้นการเคลื่อนย้ายเนี่ยผมได้รับฟังจากทางด้านคุณหมอเนี่ยนะบอกว่าการเคลื่อนย้ายเนี่ยก็มีความเสี่ยงพอสมควรแค่ขึ้นรถมาโรงพยาบาลนี่ก็อันตรายแล้วนะครับเพราะฉะนั้นขอให้อยู่ในบริเวณนั้นแหละนะครับแล้วก็มีการประสานไปที่กระทรวงการต่างประเทศเพื่อที่จะขอให้เจ้าหน้าที่ในส่วนของสถานเอกอัครราชทูตเมียนมาเนี่ย
อืม อืม ครับ ครับ อืม ครับ
มาทำความเข้าใจ กับคนเมียนมาด้วยเป็นภาษาเมียนมานะครับว่าความจำเป็นในการที่เขาจะต้องอยู่ในบริเวณนี้เนี่ยคืออะไรส่วนเรื่องอื่นๆไม่ว่าจะเป็นอาหารเป็นน้ำเป็นความเป็นอยู่เนี่ยนะเราจะดูแลเขาอยู่แล้วนะครับอย่างน้อยเนี่ยเขามาอยู่ในประเทศเราเราคงต้องดูแลในส่วนของคนนี้ส่วนคนไทยที่ติด
อืม ครับ อืม ครับ
ก็จะเข้าไปรักษาในโรงพยาบาลปกติ
อืม
อันนั้นก็ไม่มีประเด็นปัญหาอะไรอยู่แล้วนะครับ
ครับผมแต่แน่นอนเห็นบอกว่าทางแรงงานเมียนมาหรือแรงงานต่างด้าวบางคนที่เข้ามาเนี่ยนะฮะเขาก็เหมือนกับประกันตนไว้เหมือนกัน ใช่ไหมฮะมีไหมฮะ
นี่ทำประกันสังคม
อ่าเขาทำประกันสังคม
ที่ จังหวัดสมุทรสาครเนี่ยจากข้อมูลฐานข้อมูลของสำนักงานประกันสังคมเนี่ย แรงงานต่างด้าว ที่ทำงานโดยถูกกฎหมายในสมุทรสาครนี่ประมาณ สองแสนสี่หมื่น
ครับ
ทำประกันสังคมประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น นะครับ
ครับ
ครับตรงนี้เขาก็มีสิทธิ์ถ้าเขาตรวจเจอโควิดเขาก็มีสิทธิ์ที่รักษา
รักษาได้ฟรีเหมือนกันแล้วคนที่ไม่มีล่ะฮะ
ตามหลัก ตามหลักประกันสังคมเลย ผมคาดว่าอีก เก้าหมื่น คนเนี่ยคงเป็นแรงงานในภาค ประมงภาคเกษตรซึ่งไม่เข้าหลักเกณฑ์ของการทำประกันสังคมคือต้องทำประกันสุขภาพของกระทรวงสาธารณสุข
อ่ะตรงนั้นผมเข้าใจแต่ที่เป็นประเภทแบบว่าเข้ามาแบบผิดกฎหมายตรงเนี้ยฮะ
ผิดกฎหมาย
อ่าเราจะไปดูแลหรือว่าไปช่วยเหลืออะไรยังไงเขายังไงดีครับที่ไม่ให้เขาแตกออกไปอย่างเงี้ย
กระทรวงสาธารณสุขน่าจะมีแนวทางในการแก้ไข ให้กับกลุ่มแรงงานกลุ่มนี้นะครับผมว่าโดยจรรยาบรรณของหมอเนี่ยถ้า
ก็คือเป็นเรื่องของทางสาธารณสุข
ใช่ฮะ
คือจะไม่เกี่ยวกับกระทรวงแรงงาน
ไม่เกี่ยวฮะเพราะว่าไม่มีการประกันสังคมแต่ถ้าเกี่ยวข้องประกันสังคมเนี่ยกระทรวงแรงงานรับผิดชอบอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเป็นแรงงานกลุ่มแรงงานผิดกฎหมายเนี่ยนะฮะ
อืม
ทีนี้ต้องมาประชุมหารือกันว่ากลุ่มยังไงทางสาธารณสุขก็ต้องดูแลรักษาอยู่แล้วผมว่านะฮะก็กลุ่มที่ ตรวจเจอ เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเนี่ย อาจจะเจอกลุ่มที่ผิดกฎหมายไงทางสาธารณสุขต้องมีจรรยาบรรณของแพทย์รักษาอยู่แล้วนะฮะ
อ่าฮะ
ส่วนหนึ่งตรงนี้ผมขออนุญาตเสริมก็คือว่า
ครับเชิญครับ
ตอนนี้เนี่ย ส่วนใหญ่แรงงานต่างด้าวที่พบว่าติดเชื้อเนี่ยนะเขาไม่ได้แสดงอาการอะไร
อืม
ก็คือปกติดี
ครับ
นะครับส่วนใครที่มีอาการเนี่ยก็คืออย่างที่ผมเรียนเนี่ยก็คือว่าเรามีโรงพยาบาลสนามเข้าไปนะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยพร้อมถึงขนาดที่จะเอาเข้าไปเกือบพันเตียงได้เลยนะครับแต่ณวันนี้เนี่ยแค่ร้อยเตียงก็พอแล้วนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ ฮะ ครับ
คนที่ไม่ได้แสดงอาการเนี่ยก็คือว่าเขาสามารถที่จะอยู่ปกติได้นะครับเรื่องของทางเดินหายใจเรื่องของอุณหภูมิเนี่ยไม่ได้มีปัญหานะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คงยังอยู่ในลักษณะเดิมส่วนใครที่เริ่มที่จะมีอาการที่เรียกว่าแย่กว่าเดิมนะครับเรื่องของอุณหภูมิเรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยเราก็จะคัดออกมาต่างหากก็ไปดูแลต่างหากนะครับตรงนั้น
อืม ครับ ครับผม
ก็เรียนคุณกรรชัยว่า
เชิญไงฮะ
ท่านรัฐมนตรีได้กำชับให้ สำนักงานประกันสังคมเนี่ย ให้ประสานโรงพยาบาลในเครือประกันสังคมเนี่ยแปดแห่งเนี่ย เอารถโมบายไปตรวจที่โรงงานเลย
ฮะ
หาเชื้อโควิดที่โรงงานเลยนะฮะ
ครับ
ซึ่งจะรู้ผลได้ภายในสี่ชั่วโมง
อืม
ฮะและตรวจได้วันประมาณ สามพัน คน
ครับ
เนี่ยที่เป็นนโยบายเชิงรุกของกระทรวงแรงงานนะครับในเป็น มาตรการป้องกันที่เราคาดว่าอย่างน้อยกระทรวงแรงงานได้ มีมาตรการที่จะ ช่วยเหลือ ทั้ง นายจ้างและแรงงานต่างด้าวที่จะเข้าไปตรวจหาเชื้อโควิดให้
อ่ะนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เนี่ยคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะฮะเดี๋ยวกลับมาครับ
นะครับ
เอาละกลับมาสู่รายการโหนกระแสขออนุญาตถามทางท่านโฆษกบ้างนะครับเอ่อท่านครับกรณีนี้นะฮะของแรงงานต่างด้าวเนี่ยมีโอกาสไหมฮะต่อไปในอนาคตเนี่ยเอ่อคนกลุ่มนี้ที่หนีเข้ามาเนี่ยมันจะมีการบูรณาการหรือดูทิศทางไหนที่ทำให้เขา จำกัดให้เขาอยู่ในกรอบไม่ให้แตกหนีออกไปอย่างเงี้ยครับ
ครับ
คืออาจจะให้เขาแบบเป็นถูกต้องไปเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับแน่นอนครับเราต้องเอ่อมีบนพื้นฐานของข้อเท็จจริงตรงที่ว่าเรายังคงต้องพึ่งพาแรงงานต่างชาตินะครับอันนี้เราคงต้องตั้งใจก่อนเพราะว่าประชาชนคนไทยหลายคนบอกว่าทำไมจะต้องเอาแรงงานต่างชาติเข้ามา
อืม อืม
ก็เพราะคนไทยเนี่ยบางครั้งเนี่ยเอ่อเรามีเรื่องของเอ่ออะไรนะเบี้ย ขั้นต่ำ
อืม
นะครับแรงงานขั้นต่ำซึ่งคนไทยบางคนอาจจะบอกว่ายังไม่พอสำหรับเขาแต่บางครั้งเนี่ย ผู้ประกอบการอาจจะบอกว่าเอาแรงงานต่างด้าวเข้ามาอาจจะไม่จำเป็นต้องจ่ายเท่านั้น
อืม
นะครับแต่ละจังหวัดไม่เหมือนกันแต่ว่าก็เลยเป็นสิ่งที่ว่าผู้ประกอบการก็ยังอยากที่จะให้สิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคือหลายคนก็พูดอีกเหมือนกันว่าแล้วคนที่เขาอยู่ในประเทศตอนนี้เนี่ยแรงงานต่างด้าวทำไมไม่ขึ้นทะเบียนให้ให้ไปให้ครบเรียบร้อยทั้งหมด
อืม อ่า
ก็ปรากฏว่าถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยผมเรียนกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานแล้วท่านก็บอกว่าถ้าเราบอกว่าจะขึ้นทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายณวันนี้เนี่ย
อืม
จะกลายเป็นว่ามีคนทะลักเข้ามาเพิ่มเพื่อมาขึ้นทะเบียนให้ถูกต้องคุณกาเชนนึกออกไหมฮะตอนนี้เนี่ยเรามีเรื่องปัญหาคนที่ลักลอบเข้ามาอยู่แล้ว
ครับ อืม ครับ
ขณะที่เขารู้ว่าเขาผิดกฎหมายแล้วเขาลักลอบเข้ามา
อืม
ถ้าเราบอกว่าจากนี้ไปจะขึ้นทะเบียนให้ถูกต้องจะทะลักเข้ามาอีกเพียบเลยนะฮะซึ่งตรงนี้เราไม่อยากให้เกิดขึ้นแน่นอน
อืม ครับ
นะครับแล้วท่านนายกรัฐมนตรีพูดเมื่อวานนี้ตอนหกโมงเย็นท่านพูดอย่างนี้เลยนะครับว่าในส่วนของขบวนการนำนำแรงงานเถื่อนเข้าประเทศนั้นจะต้องถูกดำเนินคดีและท่านใช้คำพูดว่าจะต้องถูกทำลายให้สิ้นซาก
อืม
ไม่ว่าจะเป็นทั้งเจ้าหน้าที่รัฐหรือประชาชนที่เกี่ยวข้อง
อืม
เพราะฉะนั้นการแพร่ระบาดครั้งนี้ตรวจพบเชื้อจากแรงงานต่างด้าวมากที่สุดเพราะฉะนั้นเมื่อเช้านี้เองเนี่ยท่านพูดบอกว่าไปหาวิธีการตอนนี้เนี่ยไม่ให้เกิดตื่นตระหนกทั้งในส่วนของคนไทยเองทั้งในส่วนของแรงงานต่างชาติ
ครับ
เพื่อที่จะแก้ปัญหาเรื่องสาธารณสุขก่อนถ้าเข้ามาแล้วผิดกฎหมายมาดูซิว่าจะขึ้นทะเบียนชั่วคราว
อืม
คำว่าชั่วคราวนี่คือไม่ใช่ว่าอยู่แล้วอยู่นาน
อ่าคือชั่วคราวแล้วก็ดันกลับไป
ชั่วคราวก่อน ตรวจดูซิว่าเป็น โคโรนาไวรัสหรือเปล่าถ้าเป็นรักษาให้หายก่อนแล้วก็
อืม
นำออกไปแต่ถ้าไม่เป็นก็กักอยู่ในบริเวณนั้นไม่ให้ต้องแพร่กระจายไปหรือแม้กระทั่งผู้ประกอบการเองก็ดีท่านใช้คำพูดอย่างนี้ครับเมื่อวาน
ครับ
เพียงคนไม่กี่คนที่ละเลยความรับผิดชอบต่อสังคมและมีพฤติกรรมที่เห็นแก่ตัว
อืม ครับ
จะสร้างปัญหาให้คนเป็นล้านๆได้
อืม
เราเห็นแล้วครับเมื่อวานนี้มีคนผู้ประกอบการขับรถเอาแรงงานไปทิ้งจังหวัดนู้นจังหวัดนี้เนี่ยครับคือคนที่ละเลยความรับผิดชอบต่อสังคม
อ่า คนแบบนี้โดนอะไรบ้างฮะ
เดี๋ยวต้องโดนหนักเลยครับพวกนี้ไม่ต้องมีเรื่องของการที่ว่าจะละเว้นละฮะตอนนี้เดี๋ยวต้องหาวิธีการว่าสร้างปัญหาเพราะตอนนี้เรายังอยู่ในเรื่องของพรกฉุกเฉินของการแพร่ระบาดของโรคโคโรนาไวรัสอยู่นะ
ครับ ครับ
เราเรามีการ ไปถึงวันที่ สิบห้า มกราคมปีหน้าเพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยยังอยู่นะครับเพราะฉะนั้นคล้ายๆกับที่ท่าขี้เหล็กเราสามารถควบคุมได้แล้วเราบอกเขาบอกว่าอย่าลักลอบเข้ามาเลยเข้ามาทางช่องทางปกติแล้วถ้าป่วยเราก็รักษาเราก็เก็บตัวแล้วครับแต่ถ้าเกิดแรงงานต่างชาติก็คล้ายกันตอนนี้ถ้าเราเจอเราเก็บและขอความกรุณาว่า
อืม ครับ อืมอืม
อย่าเล็ดลอดอย่าหนีออกไปเลยเพราะถ้าหนีออกไปนะครับท่านก็จะมีความผิดหนักกว่าเดิมอีกนะครับในเรื่องของโรคระบาดและคราวนี้ไม่ใช่เรื่องของลักลอบเข้าประเทศอย่างเดียวหรือคนที่ละเลยเอาคนต่างๆเหล่านี้เนี่ยพยายามที่จะหนีความผิดเอาเข้าไปปล่อยตรงนู้นตรงนี้ยิ่งโดนหนักเข้าไปใหญ่เพราะฉะนั้นอย่าทำเลยนะครับจากนี้ไปไม่อยากให้เห็นข่าวไม่อยากให้เห็นประเด็นตรงนี้เรามาช่วยกันคนละไม้คนละมือ
ครับ อ่าฮะ ครับ อ่า อืม
รักษานะครับสิ่งที่เราทำได้ดีมาตลอดนะครับตั้งแต่ช่วงระยะเวลาหลายๆเดือนที่ผ่านมาตรงนี้
ครับ อืม
ใกล้ปีใหม่แน่นอนนะครับอาจจะมีบรรยากาศเรื่องของการฉลองอาจจะมีบรรยากาศเรื่องของการที่จะเ,
อืม
เรียกง่ายๆว่าคนไทยกาดตกนะฮะแต่ตอนนี้ก็คงต้องยกกาดขึ้นมาใหม่แล้วล่ะนะครับ
ครับ ครับ ทีนี้ผมขออนุญาตถามเรื่องนี้ฮะเรื่องของแรงงานต่างด้าวที่เข้ามานะครับ มีเจ้าหน้าที่ของทางภาครัฐเองเนี่ยไปเอื้อพาเขาเข้ามาอย่างเงี้ยฮะล่าสุดทางท่านนายกบอกว่าจะจะฟันเนี่ยโทษยังไงบ้างฮะแล้วรู้ตัวแล้วเหรอครับแล้วข่าวเนี่ยมาถึงยังไงเพราะตอนแรก มีบางท่านบอกว่าไม่มี อยู่นายกบอกมี ตกลงมีหรือไม่มีตกลงยังไงกันนะ
คือ คือเขาเรียกว่าอะไรนะมันฟ้องด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด
อืม
นะครับถ้าเกิดสมมุติว่าบางคนบอกว่าไม่มีไม่มีแล้วมันเกิดมาได้อย่างไร
อ่า
ท่านนายกก็ถามนี้ถ้าไม่มีแล้วมันเกิดได้ยังไงนะท่านอาจจะใช้เสียงอย่างนี้นะฮะแล้วถึงเวลาท่านก็บอกก็ไปหามาสิว่าใครเป็นคนทำ
อืม ครับ เจอไหมฮะตอนนี้
อยาก ตอนนี้ก็มีข้อมูลเข้ามาเรื่อยๆท่านถึงบอกไงครับว่าท่านจะทำลายให้สิ้นซากตรงนี้ข้อมูลที่มีมาและท่านก็พูดว่าไม่ว่าจะใหญ่โตขนาดไหนเนี่ยจะต้องดำเนินคดีให้หมด
อืม ครับแต่จริงๆแล้วท่านอันนี้ผมขอโทษนะผมอย่าผมก้าวล่วงนะฮะคือเรื่องแบบนี้มันมีมานานแล้วผมเชื่อว่าประชาชนคนไทยส่วนใหญ่ๆรู้เลยว่ามันมีการเอื้อกันแบบนี้ รัฐบาลก็น่าจะรู้ตั้งแต่แรก ทำไมถึงเพิ่งมามาทำตอนนี้ผมขอโทษนะอย่าหาว่าผมอย่างนี้
ก็ เข้าใจฮะเข้าใจก็คือผมเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่าคือบางครั้งเนี่ยการที่ประชาชนเนี่ยแจ้งข้อมูลเข้ามามันจะต้องมีการตรวจสอบ
ฮะ อืม
ไอ้ช่วงเวลาเนี่ยมันจะทำให้ช้าแล้วก็ใช้เวลานานพอสมควรเหมือนกับง่ายๆคุณกรรชัย
ครับ
ถ้าคุณกรรชัยโดนฟ้องสักคดีหนึ่ง
อุ้ยโดนแล้วครับ
นะครับ
อืม
กว่าจะไปพิพากษา
อืม
มันใช้เวลานานพอสมควรเพราะฉะนั้นอีกหน่อยเนี่ยถ้าเกิดมีเบาะแสเนี่ยอาจจะแจ้งเข้ามาโดยที่ไม่ต้องผ่านไปในระบบของเดิมที่มีอยู่
ครับ อืม
แจ้งเข้ามาแล้วเราก็จะได้ไปตรวจสอบในเชิงลึกเพราะว่าบางครั้งถ้าเกิดเกี่ยวข้องกับหน่วยงานที่เกี่ยวเรียกว่าจะเป็นราชการหรือไม่เป็นราชการเนี่ยก็จะได้ดำเนินการได้อย่างเต็มที่แล้วก็ชัดเจนด้วยนะครับอันนี้คงต้องดำเนินการท่านนายกสั่งการแน่นอนว่าต้องทำให้ได้จริงจังแล้วล่ะไม่งั้นมันเกิดปัญหาอย่างนี้แล้วถึงเวลาเศรษฐกิจมันพังกันเป็นหมื่นเป็นแสนล้านอย่างนี้มันไม่คุ้มกันเลยนะครับกับคนที่หาผลประโยชน์แค่ส่วนเล็กๆน้อยๆจากตรงนี้
ครับ อืม ครับ อ่าฮะทีนี้เนี่ยผมถามนิดหนึ่งกรณีของทาง แรงงานต่างด้าวที่เข้ามาอย่างถูกกฎหมายตอนนี้อาจจะอยู่ในหอพักถูกไหมฮะในหอพักที่นี้กักเอาไว้เนี่ยเป็นพันคนเนี่ยนะฮะทีนี้ประเด็นที่มันเกิดขึ้นคืออย่างที่ผมถามท่านใหม่เมื่อสักครู่ว่าตอนนี้คือเขามาเนี่ยเขาต้องการทำงานหารายได้นี่นั่นแต่วันนี้เขาไม่มีเงินละเขาออกไปทำงานกันไม่ได้เพราะทุกอย่างถูกล็อกดาวน์หมดอย่างเงี้ย เราจะเข้าไปดูแลช่วยเหลือตรงนั้นยังไงหรือเอ่อมีข้าวน้ำส่งให้เขาไหมหรืออะไรยังไงฮะตรงนี้
มีแน่นอนครับตอนนี้เรื่องของรายได้เนี่ยผมคิดว่าคงต้องตัดออกไปก่อนเลยแหละนะครับเพราะว่าพวกนี้ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะได้จากรายวันอยู่แล้ว
อืม
งั้นพอตลาดแพกุ้งปิดไปเนี่ยมันก็เท่ากับว่าเขาไม่มีรายได้อยู่แล้วต่อให้เขาออกมาเขาก็ไม่สามารถที่หางานอย่างอื่นได้ในปัจจุบันนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คงจะเป็นเรื่องของการที่เรียกว่าเราจะดูแลเขาในเรื่องของสุขภาพให้ดีที่สุดก่อน
อืม
นะครับทำอย่างไรให้เขาเนี่ยหายจากการติดเชื้อแล้วไม่กระจายไปสู่คนอื่นๆในกรุงเทพมหานครหรือว่าในบริเวณที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับทั่วประเทศของเราแล้วเรื่องของน้ำเรื่องของอาหารเรื่องของยารักษาโรคเรื่องของอะไรต่างๆที่เขาขาดเนี่ยไม่มีความกังวลเราสามารถจะส่งให้เขาได้หรือแม้กระทั่งการตรวจเชื้อท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่าให้ตรวจโดยเชิงเชิงรุกนั่นหมายความว่าเอารถโมบายเอาอะไรไปที่จุดตรงนั้นไม่ต้องให้เขามาที่โรงพยาบาล
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่สิบ ท่านทรง ให้กับทางด้านรถโมบายมาเนี่ยถึงสิบสามคันนะครับตอนนี้เนี่ยปรากฏว่าประมาณแปดคันนะครับอยู่ในพื้นที่ไข่แดงตรงนี้อยู่เพราะฉะนั้นมีการตรวจทุกวันนะครับไม่ต้องกังวลนะครับว่าจะมีการที่จะบิดเบือนตัวเลขตัวเลขออกมาไม่จริง
อืม อืม
มันไม่มีประโยชน์อะไรตอนนี้สิ่งที่ดีที่สุดคือแจ้งความเป็นจริงให้กับพี่น้องประชาชนได้ทราบว่าเกิดตรงไหนจุดไหนจุดเสี่ยงแล้วไปพบเจอที่ตรงไหนบ้างในทั่วประเทศ
ที่คุยกันครั้งนี้หนักมากไหมครับเอาแบบตรงๆเลยหนักไหมฮะ
ก็ถือ ก็ถือว่าเป็นการที่ควบคุมได้นะเพราะว่าจะใช้คำพูดหลายคนก็อาจจะบอกอีกว่าแหมพยายามที่จะหลีกเลี่ยงคำพูดว่ามันไม่ใช่การระบาด
อืม อ่าอ่า
รอบที่สองใช่ไหมมันคือการระบาดใหม่จริงๆเพราะว่ามันเกิดขึ้นบริเวณที่เรารู้แล้วว่าจุดเสี่ยงมันอยู่ตรงไหนจุดไข่แดงอยู่ตรงไหนถ้าเราควบคุมตรงนี้ได้แล้วส่วนใหญ่คนที่พบเจอของการตรวจในปัจจุบันในจังหวัดอื่นๆมันก็โยงกลับมาที่แพกุ้งทั้งนั้นแหละฮะเพราะฉะนั้นมันถือว่าเป็นการควบคุมได้ไม่ถือว่าเป็นการ
รอบสองหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ ครับ
ลอกที่สองมันเป็นการระบาดใหม่ซึ่งเราสามารถดำเนินการได้
เพียงแต่ว่าเราต้องตีกรอบให้แรงงานต่างด้าวเนี่ยเขาไม่กระจัดกระจายออกมาเท่านั้นเอง
แล้วก็
คือต้องต้องคุมให้อยู่ตรงในส่วนนี้ถูกไหมฮะตีกรอบเอาไว้
อย่างที่ผมบอกเนี่ยเมื่อสักครู่ที่ท่านนายกบอกเมื่อคืนว่าคนไม่กี่คนเนี่ยอย่าละเลยความรับผิดชอบต่อสังคมผมคิดว่าอันนี้สำคัญมาก
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดทุกคนรู้หน้าที่ของตัวเองว่าเราจะต้องจำกัดบริเวณตรงนี้ไม่ให้แรงงานต่างด้าวออกไปที่อื่น
ครับ
แต่ถ้าคุณพยายามที่จะเล็ดลอดเอาของเขาทั้งที่ลักลอบเข้ามาแล้วแล้วคราวนี้ลักลอบออกจากจังหวัดอีกยิ่งโดนหลายเด้งเลยนะในเรื่องของความผิดเพราะฉะนั้นอย่าทำเลยดีกว่า
อืม ครับผมทีนี้ผมถามนิดหนึ่งเรื่องของวัคซีน
ตรงนั้น
เมื่อไหร่มาครับ
คือณวันนี้
ในฐานะโฆษกน่าจะต้องทราบนะ
ครับ ณวันนี้เนี่ยก็คือเรามีการทำสัญญากับต่างประเทศแล้วนะครับคาดว่าเราจะได้มาประมาณกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กลางปีหน้า
ได้มาเนี่ยได้มาเป็นตัวยาเลยหรือว่าเป็นสูตรมาทำเองฮะ
มีสองส่วนเลยส่วนหนึ่งก็คือว่าเราเนี่ยไปทำ อาร์ แอนด์ ดี ไปทำวิจัยกับเขาเท่ากับว่าเราจะได้ก่อนในราคาที่ถูกนะครับซึ่งเราจองไว้เนี่ยไปแล้วประมาณ ยี่สิบหก ล้านโดสให้กับคนในประเทศเราแล้วเราจะเป็นผู้ผลิตด้วยไม่ใช่เฉพาะนำเข้าอย่างเดียวนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าเกี่ยวข้องกับทางด้านในหลวงรัชกาลที่สิบอีกเหมือนกันที่ท่านทรงพระกรุณานะครับดูแลในเรื่องของบริษัทที่เรียกว่าสยามไบโอไซเอนซ์ซึ่งจะผลิตให้เราตรงนี้และตอนนี้พร้อมแล้วนะครับถ้าวัคซีนเข้ามาเมื่อไหร่ก็พร้อมผลิตได้ทันที
ครับ อืม คนละตัวกับที่สิงคโปร์
คนละตัวกันฮะในโลกนี้มีหลายตัวเลยแต่ต้องบอกว่าบริษัท AstraZeneca ที่ทำ
อืม
research โดย Oxford เนี่ยเป็นบริษัทที่ณวันนี้เนี่ยก็ได้รับการยอมรับจากทั่วโลกอยู่เพราะฉะนั้นถ้าเขาพร้อมเมื่อไหร่เขาคิดว่าไม่มีผลข้างเคียง
ครับ ครับ อืม
side effect ไม่มีเนี่ยเราสามารถผลิตนะครับไม่ใช่นำเข้าอย่างเดียวทั้งนำเข้าด้วยและผลิตไม่ใช่เฉพาะคนไทยด้วยอีกหน่อยในภูมิภาคนี้ฮะเมียนมาพม่าเอ่อเขมร กัมพูชาลาวเราสามารถส่งให้เขาได้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีว่าแล้วจะให้ใครให้ผู้สูงอายุให้บุคลากรทางการแพทย์หรืออะไรต่างๆนะครับแต่ที่สำคัญเนี่ยก็คือผมอยากเรียน
อืม ครับ ครับ
คุณหนุ่มกรรชัยตรงนี้ว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะมีการประชุมสบค
ครับ
นะครับซึ่งการประชุมจะประชุมตั้งแต่เช้าเลยก็จะมีการเสนอมาตรการอะไรต่างๆมากมายผมเข้าใจดีอยู่ท่านนายกเข้าใจดีอยู่ว่าทุกคนกังวลเรื่องของการที่ว่าจะ
ครับ
ทำกิจกรรมช่วงปีใหม่ได้หรือไม่นะครับจะจัดแบบไหนได้พรุ่งนี้หลังการประชุมสบคเนี่ยคุณหมอทวีสินจะแถลงให้ทราบในรายละเอียด
อืม ก็คือเรื่องของว่าจะมีการล็อกดาวน์หรือขอขอความร่วมมือหรือเปล่าสวดมนต์ข้ามปีจังได้ไหมพรุ่งนี้จะรู้
อะไรทำได้อะไรทำไม่ได้พรุ่งนี้เช้าประชุมเสร็จผมเข้าใจว่าช่วงหลังจากประชุมทันทีก็คงจะให้พี่น้องประชาชนได้ทราบในรายละเอียดแน่นอน
อ่า ครับผมเชิญครับ
เพิ่มเติมนี่ที่คุณกระชัยบอกว่า เป็นห่วงกลุ่มที่รักษาตัวอยู่ตรงนี้ แต่ถ้าเป็นคนที่มีหลักฐานการจ้างงานมีใบอนุญาตทำงานเนี่ย
อืม
พอเขา จบโควิดเขารักษาหายเขาสามารถกลับมาทำงานได้
ครับ
นะฮะตอนนี้ไม่น่าเป็นห่วงครับกลุ่มที่ถูก
แล้วก็มีเงินเยียวยา
ใช่ครับเขาถ้ามี ประกันสังคมก็มีสิทธิ์ได้รับ ตามหลักเกณฑ์ของประกันสังคมอยู่แล้ว
ครับ
อันไม่ต้องห่วงฮะ
สุดท้ายตอนนี้ถ้าเกิดผู้ประกอบการนะฮะผู้ประกอบการที่ตอนนี้มีแรงงานต่างด้าวอยู่แบบผิดกฎหมายอยากจะบอกอะไรกับเขาฮะ
พี่ผิดกฎหมายตอนนี้ใช่ไหมฮะ
อ่าที่เขามีคนผิดกฎหมายอยู่กับเขา
เอ่อวันนี้กระทรวงแรงงานจะประชุม บ่ายสองที่จะหาแนวทาง แก้ไขปัญหาแรงกลุ่มแรงงานกลุ่มนี้นะครับโดยคณะ กรรมการนโยบายบริหารจัดการแรงงานต่างด้าว จะประชุมประเด็นนี้เลยว่า หาวิธีการแก้ไข หาทางออกให้กับ กลุ่มแรงงาน เหล่านี้ยังไงบ้างนะครับเพราะว่า
ครับ
จากข้อมูลนะฮะว่า กลุ่มแรงงานที่ออกไป ก่อนโควิดนะหลายหมื่นคนกลุ่มนี้ก็จะพยายามกลับเข้ามา
ครับ
แต่กลุ่มนี้ ส่วนใหญ่คือมีใบอนุญาตทำงานนะแต่ที่เรากลัวคือว่าเข้ามาคุณเอาโควิดมาหรือเปล่า
ครับ
นี่คือปัญหา
โอเคครับได้ครับในมุมท่านละครับสุดท้ายจริงๆเวลา
คือตอนนี้ผมคิดว่าโซเชียลมีเดียมีความสำคัญ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะแชร์ข้อมูลหรือการที่เราจะให้ข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยขอให้ระมัดระวังนิดนึง
ครับ อืม
นะครับอย่าให้ตื่นตระหนกมากเพราะว่าข้อมูลข้อเท็จจริงเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราฟังจากสบคให้ดีที่สุดจะดีกว่า
ครับผมขอบพระคุณมากครับท่านครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ